สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ ตอนนี้เราคง Good Morning กันไม่ได้แล้วนะคะแต่เรายังอยู่กันที่บ้านเดือ ก็ไปดูกันไปฟังกันชัดๆใครพูดอะไรแจกแจงเงินแล้วมันมีเงินตรงไหนหายไปทำไมดิฉันถึงสงสัยเรื่องเงินทอนเพราะพูดกันแบบนี้ไปฟังกันค่ะ
พี่อนุวัฒน์ เอ่ยชื่อได้ไหมผู้ใหญ่ใจดีนะ
ได้ครับ
ชื่ออะไรครับ
พี่ราตรีชัยสารครับ
แล้วใครอีกครับ
พี่ราตรีชัยสาร
คนเดียวนะ
จนสร้าง
คนเดียวใช่ไหมครับ
คือหลักที่ให้มา 35,000 ดอลลาร์
ครับ
แล้วก็มีอีกหลายๆท่านก็มาก็มีอยู่ในนั้นนะครับที่เป็นคนละ100มั่งคนละพันมั่งคนละ500มั่งมีปะปนอยู่ในนั้นมีเจ้าหนึ่ง 7,000 ก็มีไม่เกี่ยวกับให้มาส่วนของห้องน้ำนะครับนั่นคือคุณจอยเชียงใหม่ให้มานะครับ แล้วก็ ไอ้ตรงนั้นเงินเข้าบัญชีวัดหมดเรียบร้อยแล้วนะครับทางคณะกรรมการไปอัปเดตข้อมูลมาแล้วนะครับ ที่ผ่านมาเราเบิกมาแล้วใช่ไหมครับ 250,000 แต่ว่ายังใช้ไม่หมดนะเงินไม่ใช่ว่าจะใช้หมดนะเงินยังเหลืออีกเยอะ ยังไม่ได้ใช้หมดเพราะซื้อแต่ละส่วนก็มีใบเสร็จอยู่แล้ว นะครับและส่วนก้อนใหญ่เนี่ยก็คือในบัญชีที่อัพมาวันนั้น 900,000 กว่าบาท
950,000 กว่าบาทนะคะเกือบล้านค่ะอีกแค่
ตอนนี้ในบัญชี
50,000 กว่าจะเกือบล้านนะคะ
แล้ว
950,4,800 กว่าบาทขาดอีกนิดเดียวจะครบ1 ล้าน
FC หลักก็คือพี่ราตรี
FC หลักก็พี่ราตรีแล้วก็มี
พี่ราตรีชัยสารให้มาทั้งหมดคำนวณออกมาแล้วประมาณ 1,250,000 บาท
แล้วก็มี FC ที่เขาแอบโอนด้วย
ทำเป็นสองชั้นนะครับ
พี่แอบโอนด้วยเหรอ
แอบโอนด้วยแอบที่วันแรกที่เราพูดเรื่องบัญชียังไม่ได้นั่นวันแรกยังไม่รู้เอาบัญชีออกไปเขาโอนเลยโอนเลย
มี FC แอบโอนมาประมาณ10 กว่าคนมี 2,000 แล้วก็มี100แล้วก็มี89 บาท
จำชื่อได้ไหม
ไม่รู้อยู่ในบัญชีไม่รู้
บัญชีค่ะหนูได้แต่บัญชีหนูไม่มีรายชื่อ
ค่ะนี่เป็นคลิปที่มาจากช่องของจิมมี่ไอตาเหลืองนะคะวันที่ 22 สิงหาก็มีการพูดมีการถามกันคือเพื่อต้องการที่จะอนุวัตหรือคนที่รู้เนี่ยบอกออกมาว่ามันมีเงินอะไรยังไงฟังไปแล้วเหมือนกับไอตาเหลืองมันอยู่ฝั่งเราพยายามจะให้พวกนี้ขยายออกมา ให้มันขยายขี้เถ้อออกมาแล้วจะได้เห็นว่ามีบางอย่างหายไปหรือเปล่ามีการแอบกินเงินทอนวัดหรือเปล่านะคะ ก็อนุวัตก็เลยบอกออกมาว่าบอกได้ใครเป็นคนให้ราตรีชัยสารนี่เอง โอนเงินเข้ามานะคะเป็นเงิน 35,000 ดอลลาร์แปลงเป็นเงินไทยกลมๆก็คือ 1,250,000 บาทไทยนะคะเข้าบัญชีวัด ตัวนี้เข้าบัญชีวัดแล้วอันนี้มาจากราตรีนะคะแต่ยังมีเงินที่คนอื่น สมทบไปอีกบางคน 7,000 บางคน 1,000 บางคนไม่กี่ร้อยแล้วแต่และก็ยังมีเงินในซองที่เราเห็นกันในคลิปหนึ่ง ที่มีการ EFC มาแล้วให้ซอง3ซองกับอนุวัฒน์ซึ่งอนุวัฒน์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปเข้าบัญชีวัดเนี่ยให้อีก ให้เรียบร้อยแต่เงินจากของราตรีเนี่ยมีจุดประสงค์นะคะ อยู่2ประการคือ 10,000 แรกนี่มีจุดประสงค์เพื่อจะซ่อมกุฏิไอ้ 10,000 แรกนี่ก็คือ 350,000 ตอนที่พูดกันครั้งแรกๆมันมีแค่อันนี้มานะคะจากนั้นต้องการที่จะทำบูรณะพระอุโบสถอีกก็เลยส่งมาอีก 25,000 ดอลลาร์ก็รวมเป็นเงินไทย 1,250,000 บาท ทีนี้หนึ่งฤทัยก็โชว์ภูมิด้วยการบอกว่าเบิกมาแล้วเนี่ยนะคะ 250,000 เงินที่ไปอัปเดตบัญชีคงเหลือ
900,000 กว่าบาท
950,000 กว่าบาทนะคะเกือบล้านค่ะอีกแค่
ตอนนี้ในบัญชี
50,000 กว่าจะเกือบล้านนะคะ
ซื้อของไปแค่แสน
แล้ว
908,54,800
นี่ค่ะจับได้แล้วล่ะค่ะอีตัวพางง 985,4,800 เวลาเราพูดว่า 980,000 นั่นหมายถึงว่า 980,000 แล้วยังมี 54,800 ตกลงมันยังไงของมึงเนี่ยหนึ่งฤทัย ตกลงเงินที่ไปอัพบัญชีมา 980,000 หรือ 950,000 ถ้ายังขาดอีก 50,000 จะครบล้านมันก็ควรจะเป็น 958,400 หรือเปล่าหรือยังไง คือหนึ่งฤทัยพูดมั่วอยากทำตัวเด่น เป็นไอ้ชัยไอ้โมเยมาอีกตัวหนึ่งเหมือนกันค่ะ พูดมั่วมากเลย 980,000 50,000 980,000 พอแสนแล้วมันหมื่นถ้า 980,000 มันก็คือ 980,000 แล้ว 5,480 หรือเปล่า ถ้าเราเอาเงินคงเหลือที่พอจะเข้าใจได้ตามที่เขาพูดมาไม่ว่าจะเป็น 950,000 หรือ 980,000 เนี่ยนะคะเอามาบวกกับเงิน 250,000 ที่เบิกไป ยอดรวมมันไม่ถึง 1,250,000 นะคะมันจะได้อยู่แค่ 1,230,000 กว่า มันจะได้อยู่แค่ 1,230,000 กว่าอันนี้เราบวกจาก 980,000 นะคะถ้า 950,000 ตามที่หนึ่งฤทัยพูดแล้วฟังแล้วมั่วเนี่ย ยอดเงินมันก็จะ หายไปประมาณ มันจะเหลืออยู่ที่ 1,200,000 อาจจะเป็น 1,200,000 ถ้วนๆนะคะ ค่ะดิฉันลองไปคำนวณดูนะคะถ้าเราสมมุติว่าตัวเลขที่หนึ่งฤทัยพูดเนี่ย มันกลายเป็นว่าเงินคงเหลือแค่ 8,400 บาท เวลาเธอพูดเธอก็เลยมั่วๆสลับสลับไปมึนคือหนึ่งฤทัยเนี่ยเป็นตัวมั่วจริงๆค่ะ เป็นตัวมั่วจริงๆทำมั่วทั้งหมดเลย ถ้าเราใช้ตัวเลขนี้นะคะ 950,000 มันจะเหลือเอามาบวกกับเงินที่เบิกไปมันจะได้กลายเป็นว่าเงินต้นมันจะมีแค่ 1,208,400 มันหายไป 40,000 นะ เงินมันหายไป ประมาณ 40,000 นะคะ 40,000 กว่าๆนิดหน่อยนะ ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะคะตกลงเนี่ย ตัวเลขที่โอนมามันแน่นอน 1,250,000 ตัวเลขที่เบิกออกมันแน่นอน 250,000 แต่ไปอัพสมุดแล้วเงินคงเหลือมันเท่าไหร่กันแน่คะ มันมีอะไรหายไปหรือเปล่าทำไมพวกคุณถึงมั่วกันได้ขนาดนี้ นี่แหละค่ะเป็นจุดที่ทำให้เราต้องสงสัยเพราะว่าบอกตัวเลขแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนทุกคนอ้างรู้รายละเอียดอุ้ยพี่หนึ่งรู้รายละเอียดอนุวัฒน์รู้รายละเอียดดี แต่ตัวเลขที่ให้ยิ่งให้ยิ่งมั่วเหมือนจงใจจะให้เกิดคอนเทนต์เหมือนจงใจอยากจะให้เราไปแจ้งสำนักพุทธดิฉันก็เลยสนองนี้สมนาคุณด้วยการแจ้งสำนักพุทธนะคะแล้วตอนนี้สำนักพุทธก็ตอบรับแล้วด้วยเดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะว่าสำนักพุทธจะเข้าไปตรวจสอบอะไรวันไหนยังไง ฉันจะคอยติดตามค่ะ แต่อยากจะบอกว่าที่เราสงสัยเพราะพวกคุณเนี่ยออกมาเสนอหน้าออกมาอวดดีอวดเก่งมั่วกันเหลือเกินต่างคนต่างโม้เยมาต่างคนต่างอยากมีส่วนร่วมกับบุญก้อนนี้ อยากเป็นคนรู้รายละเอียดแล้วยิ่งทำคลิปยิ่งอะไรออกมามันยิ่งเห็นว่าเฮ้ยตลกน่า เงินวัดซื้อของได้ของสมนาคุณกับจกเข้ากระเป๋าเอง แล้วไอ้ลอตเตอรี่ที่ว่านั้นมันออกไปงวดวันที่16ที่ผ่านมาเนี่ย ถูกหวยไม่ถูกหวยยังไงได้ตรวจสอบหรือเปล่าถ้าถูกมันควรจะเป็นของวัดไหมคะ
908 54,800 908 54,800
ให้ฟังกันชัดๆค่ะว่าไอตัวพางงไอตัวพามั่วไอตัวพาให้เขาสงสัยเนี่ย คือหนึ่งฤทัยนี่เอง 985,4,800 อะไรของมึงหนึ่งฤทัยอะไรของมึง